คุณผู้ชมไป ดูเรื่องราวเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่าได้รับกระแสสังคมค่อนข้างมากนะครับ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยไปดาวน์โหลดไปกดลิงก์ SMS แล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยถือโอกาสตรงนี้ดูดเงินออกจากบัญชีของเราโดยอัตโนมัติ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยนะครับ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ท่านกล่าวว่าจากการสืบสวนสอบสวนผู้เสียหาย ถูกมิจฉาชีพดูดเงินออกจากบัญชีธนาคารผ่านออนไลน์ครับ พบว่าไม่ได้เกิดจากการใช้สายชาร์จโทรศัพท์ แต่เป็นเพราะส่วนใหญ่เนี่ยได้โหลดแอปพลิเคชันที่น่าสงสัยครับคุณผู้ชมมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปบอกเลย มีหนึ่งแอปหาคู่นะฮะหรือว่าแอปกู้เงิน
ค่ะ
เมื่อโหลดเนี่ยจะต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวหรือว่ายืนยันตัวตนทำให้สามารถนำไปสู่การทำธุรกรรมออนไลน์ได้ โดยหลักนะในเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยมักจะเลือกติดต่อกลุ่มผู้เสียหายผ่านการส่งลิงก์ SMS ครับเป็นหลักให้ดาวน์โหลดเพลงนะหรือว่าจัดหาคู่ล่าสุดครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีน จะส่งลิงก์แจกอั่งเปาฟรีหากประชาชนคลิกลิงก์นะฮะก็จะมีกระบวนการหลอกให้ใส่ข้อมูลเพื่อหลอกโอนเงิน ทั้งนี้เนี่ยได้มีการส่งข้อมูลแอปที่น่าสงสัยจำนวน สองร้อยสาม แอปพลิเคชันนะครับแจ้งเตือนให้กับประชาชนรู้เท่าทันมิจฉาชีพ ประสานผู้ให้บริการโทรศัพท์ทั้งระบบ iOS และก็ Android ยกเลิกการให้บริการแอปดังกล่าวกันด้วยนะครับ
และหากประชาชนที่กดรับ SMS นะคะ อย่าไปแจ้งข้อมูลส่วนตัวโดยเด็ดขาดค่ะ หากมีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่น่าสงสัยนะคะ ก็ขอให้ลบทิ้ง และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรที่จะตั้งรหัสการเข้าหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปซ้ำกับรหัสการเข้าแอปพลิเคชันของธนาคารค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้มิจฉาชีพเข้าระบบโอนเงิน แล้วก็เข้าไปในแอปธนาคารของเรา แล้วก็โอนเงินออกไปได้
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมก็หลายๆคนเนี่ยมี SMS แปลกๆเบอร์แปลกๆส่งข้อความกันมาในมือถือนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราเองสามารถทำได้คือเข้าไปที่ call center เลย call center ในเครือข่ายโทรศัพท์ของเราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่และบอกเจ้าหน้าที่เลยครับว่าให้ยกเลิก
ค่ะ
SMS ที่ส่งเข้ามา
อืม
โดยที่ไม่ใช่เป็นระบบของตัว SMS ตัวเครือข่ายเอง
ค่ะ หรือไม่ง่ายที่สุดก็คือไม่ต้องไปมีปฏิกิริยาอะไร
อืม
ต่อให้ส่งมานะคะ
ครับ
เราแค่ไม่ไปกดหรือว่าไม่ไปกดดูตามลิงก์ที่เขาแนบไว้นะคะ
ใช่
ไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับไปเนี่ยก็คืออันเนี้ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้
ชัวร์แล้วนะครับ
แล้วก็อย่าไปกดลิงก์หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มันน่าสงสัย
แปลกๆอืม
มันไม่ปลอดภัยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือการตั้ง password การเข้าโทรศัพท์มือถือ
ถูกต้อง
หลายคนจะใช้แค่ชุดของ password ชุดเดียว
ชุดเดียวเลย
ชุดเดียวกันทุกระบบ
นี่ผมนะเป็นนะ
ทุกแอปพลิเคชันนี่ไง
ผมกลัวผมกลัวว่าผมจะลืม
คุณเช็คบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะเงินคุณนะ
ผมกลัวเหมือนเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่าการไปตั้งรหัสหลายหลายชุดข้อมูลเนี่ยอาจจะจำกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องมีการฝากกับคนที่เราเชื่อใจเนาะไม่ว่าจะเป็นญาติของเราคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรอย่างงี้แต่อย่าไปเขียนใส่โทรศัพท์นะคุณผู้ชมอย่าไปใส่ในเคสโทรศัพท์หรือพิมพ์ไว้ในโทรศัพท์มือถือถ้ามันหายไปนี่คือยกชุดเลยฮะ
ค่ะ อืม ใช่ อืม อา ใช่แล้วค่ะ
อืม